สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ วันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้านะครับ ประจำวันที่สามสิบกันยายน สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เรามีช่วงเวลาที่ดีๆในการที่เราเองจะ เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยพระคำของพระเจ้า แล้วก็ขอบคุณพี่น้องนะครับทุกท่านที่ เข้ามารับชมรับฟัง ในการที่แบ่งปันพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ แล้วก็ขอพี่น้องที่จะช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อพระพรของพระเจ้านั้น จะไม่หยุดอยู่เฉพาะที่ตัวเองแต่จะเป็นพระพรสู่ ท่านอื่นๆด้วยเช่นกันนะครับ พระวจนะของพระเจ้านะครับที่ ผมอยากจะ มาหนุนใจนะครับปรากฏอยู่ใน มัทธิวบทที่สิบข้อสิบหกนะครับ ผมจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับ พระธรรมมัทธิวบทที่หกบทที่สิบข้อสิบหกนั้นกล่าวไว้ว่า เราส่งท่านไปเหมือนลูกแกะในหมู่สุนัขป่า ฉะนั้นจงเฉลียวฉลาดเหมือนงู และสุภาพไม่มีพิษภัย เหมือนนกพิราบ นะครับ หัวข้อที่ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้ก็คือ ลูกแกะ ท่ามกลางหมาป่า นะครับ ลูกแกะท่ามกลางหมาป่า พระวจนะของพระเจ้านะครับมัทธิวบทที่สิบนี้นะครับบริบท นะครับได้พูดถึงพระเยซูได้ ส่งสาวกของพระองค์อัครทูต นะครับได้ออกไปประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า นะครับโดยมอบสิทธิอำนาจให้นะครับในการที่จะออกไปประกาศข่าวประเสริฐขับวิญญาณชั่ว รักษาโรคภัยต่างๆนานา นะครับฉะนั้นนี่คือบริบทที่ สาวกของพระเยซูที่จะต้องเจอนะครับพระคัมภีร์ตอนที่เราอ่านนี้อยู่ในบริบทของสาวกของพระเยซูนะครับที่ต้องเจอกับผู้ที่คัดค้านผู้ที่ต่อต้านมากมายนะครับในการไปประกาศข่าวประเสริฐมีทั้งคนที่ไม่ต้อนรับ คนที่ไม่เชื่อพระเยซูหรือแม้กระทั่ง คนที่บอกกับตัวเองว่า <coughs> เป็นผู้รู้มากมายก็คือพวกฟาริสีพวกธรรมาจารย์ พวกผู้นำศาสนานะครับที่ ได้ต่อต้านสาวกของพระเยซู ฉะนั้นมัทธิวบทที่สิบข้อสิบหกนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ พระเยซูได้บอกกับสาวกได้เตือนได้ย้ำกำชับสาวกเพื่อ สาวกของพระเยซูนั้นจะสามารถ ก้าวผ่านอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นได้ นะครับฉะนั้น ถามว่ามันเกี่ยวข้องกับเราอย่างไรนะครับถึงแม้ เราไม่ได้เป็นอัครทูตสิบสองคนที่พระเยซูทรงเลือกนั้นแต่เราเองในฐานะที่ผู้เชื่อพระเยซูเราขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ที่ติดตามพระองค์เป็นผู้ที่เชื่อในพระองค์ เชื่อฟังคำสอนของพระองค์ฉะนั้นเราก็เป็นสาวกของพระองค์นะครับ เราก็เป็นลูกของพระเจ้าเป็นสาวกของพระองค์ฉะนั้นคริสเตียนนะครับเราเองก็ ถือว่าเป็นผู้รับใช้ในบริบทของตัวเองนะครับในยุคปัจจุบันนี้ตามของประทานที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้ ฉะนั้น <coughs> เราเองก็เป็นเหมือนลูกแกะนะครับของพระเจ้าซึ่งพระคัมภีร์หลายตอนก็ได้พูดถึงยังไงครับที่บอกว่า พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราเองก็เปรียบเสมือนแกะของพระเจ้า นะครับฉะนั้น พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ก็หนุนใจเราเป็นพิเศษ ว่า เราเองจะ เอาตัวรอดท่ามกลางความเลวร้ายท่ามกลางสุนัขหมาป่า ได้อย่างไรท่ามกลางผู้ต่อต้านท่ามกลางผู้ขัดขวางเราในฐานะที่เป็นสาวกของพระเยซูเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า เป็นผู้เชื่อของพระองค์นั้นเราจะสามารถ มีวิธี ก้าวผ่านหรือเอาตัวรอดจากสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไรพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้ก็เปิดเผยชัดเจนอย่างแรกที่สุดที่นี่บอกว่ายังไงครับที่นี่บอกว่าเราส่งท่านไปเหมือนลูกแกะในสุนัขป่าหรือลูกแกะท่ามกลางหมาป่า นะครับพี่น้องครับ มันคนละเรื่องเลยนะครับถ้าจะให้พูดระหว่างแกะกับหมาป่า หมาป่าที่มีเขี้ยวเล็บที่ดุร้ายนะครับมีความรวดเร็วมีความดุร้ายนะครับสามารถที่จะพร้อมที่จะทำลายศัตรูฝั่งตรงกันข้าม ถ้ากับแกะแล้วครับแกะนะครับสายตาก็สั้นเขี้ยวเล็บก็ไม่ได้มีเหมือนเขานะครับ เป็นแกะที่ขี้ตกใจกลัว อะไรนิดอะไรหน่อยก็ ตกใจนะครับ ฉะนั้น แกะนะครับวิธีที่แกะจะอยู่รอดวิธีเดียวก็คือ เชื่อฟังเสียงของผู้เลี้ยง นะครับตามผู้เลี้ยงไป ผู้เลี้ยงพาไปไหนก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็เสียงของผู้เลี้ยงอยู่ทางไหนก็เดินตามเสียงนั้นแล้วแกะนั้นจะได้รับการปกป้อง แกะนั้นจะได้รับการดูแล อันนี้เป็นภาพที่พระเยซูนั้นสื่อสารให้เราได้เห็นว่า เราเป็นแกะของพระเจ้าเนี่ยวิธีเดียวที่เราเองจะรอดพ้นจากศัตรูรอดพ้นจากผู้คัดค้านผู้ต่อต้านหรือสิ่งเลวร้ายนั้น มีวิธีเดียวก็คือการที่เราเองพึ่ง พระผู้เลี้ยงพึ่งพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่นี่คือความหวังของคุณและผมฉะนั้น พี่น้องครับเราเป็นแกะของพระเจ้า ฉะนั้นเราไม่มีทางอื่นนะครับเราไม่มีเขี้ยวไม่มีเล็บนะครับที่จะไปต่อสู้นะครับ สิ่งที่เราทำได้ก็คือการที่เราพึ่งพระเจ้าพระเจ้าผู้ทรงเป็นแหล่งของพระพรพระเจ้าผู้ทรงเป็นแหล่งของ สติปัญญาเป็นแหล่งของกำลัง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการที่เราจะใช้ในการที่ดำเนินชีวิตบนโลกนี้ฉะนั้น ในอีกมุมหนึ่ง เหมือนมีคำถามพระเจ้าทำไมต้องเปรียบเทียบเราเหมือนลูกแกะ ทำไมพระองค์ไม่บอกว่าเหมือนสิงโตท่ามกลางหมาป่านะครับ ในในมุมที่เราแบบคิดทั่วไปเราคิดแบบนั้นแต่ขอบคุณพระเจ้าในมุมนี้ นะครับทำให้เราได้เห็นว่าเราเองไม่มีโดยกำลังของเราเองเราไม่สามารถที่จะเผชิญได้นะเราต้องพึ่งเราต้องติดอยู่กับพระเจ้าผู้ทรงเป็นแหล่งของทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแหล่งของชีวิตนะครับฉะนั้น อย่าลืมว่าคุณและผมเป็นลูกแกะฉะนั้นเราต้องพึ่งพระเจ้านะครับและพระคัมภีร์พูดต่อไปนะครับในข้อนี้บอกว่าฉะนั้นจงเฉลียวฉลาดเหมือนงู เห็นไหมครับเฉลียวฉลาดเหมือนงูในขณะเดียวกันพระองค์ก็ต้องการให้เราเองมีสติปัญญามีความเฉลียวฉลาดท่ามกลาง ความเลวร้ายการล่อลวง การต่อต้านทุกอย่างที่ล้อมรอบเราอยู่ฉะนั้นพระองค์ต้องการให้เราฉลาด นะครับ และเราก็รู้ว่าเมื่อเราพึ่งพาพระองค์แน่นอนสติปัญญาพระองค์เป็นแหล่งกำเนิดของสติปัญญาแน่นอน นะครับพระองค์ ต้องการให้เราเอง มีสติปัญญาในการคิดพินิจพิเคราะห์ อย่างสุขุมรอบคอบก่อนที่เราจะคิดจะทำอะไรนะครับ แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่า ใครก็ได้ที่จะมาหลอกลวงเรานะครับใครก็ได้ที่จะมาหลอกลวงเราได้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ฉะนั้นนี่คือเป็น สิ่งที่พระคัมภีร์บอกต่อว่าและสุภาพไม่มีพิษมีภัย เหมือนนกพิราบ เห็นไหมครับสุภาพไม่มีพิษมีภัยพี่น้องครับคำว่าสุภาพเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ความสุภาพธรรมดาแต่เป็นความสุภาพที่เป็นผลมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ความสุภาพอ่อนโยนนั้นมันเป็นผลของพระวิญญาณ มันจะมีเฉพาะสำหรับคนที่บังเกิดใหม่มีเฉพาะคนที่ เป็นลูกของพระเจ้ามีพระวิญญาณของพระองค์มันไม่ใช่เป็นความสุภาพทั่วๆไป นะครับแต่มันเป็น ความสุภาพอ่อนโยนที่ ที่มันเป็นผลที่ออกมาจากภายใน ฉะนั้นสำหรับ ผู้รับใช้สำหรับคริสเตียนสำหรับสาวกของพระเยซู ควรจะมีความสุภาพนี้นะครับในการที่เราเอง รับใช้พระเจ้า นะครับ ก็พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องไม่เป็นคนที่ เจ้าเล่ห์ หรือเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมเยอะนะครับหรือเราแบบ ไม่ได้ซื่อตรงอย่างนี้นะครับเราต้องไม่เป็นคนที่น่าซื่อใจคด เราต้องเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาแล้วก็ ไม่มีอะไรที่หลอกลวงหรือไม่มีเจตนาอะไรที่เป็นเล่ห์เป็นเหลี่ยม นะครับเราต้องรับใช้พระเจ้าด้วย ใจซื่อตรงนะครับที่เราเอง เอาทุกวันนี้นะครับเราใส่แมสเข้าหากันใช่ไหมฮะแต่แมสนี่ก็คือการป้องกันแต่ในใจของเราต้องไม่มีอะไรที่ว่าปิดบังในการที่เรารับใช้พระเจ้าซึ่งกันและกันระหว่างผู้รับใช้ด้วยกันหรือระหว่างผู้คนที่ ไม่เชื่อก็ตาม ขอพระเจ้าช่วยนะครับที่เราเอง อาจะ รู้จักระมัดระวังโดยสติปัญญาและมีความสุภาพ ไม่ยกตัวเองนะครับ ไม่มักใหญ่ไฟสูงนะครับเรามีความสุภาพเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะ กลายเป็นหมาป่าซะเองเราจะกลายเป็นเหมือนงูในอีกด้านหนึ่งที่เต็มไปด้วยพิษร้าย นะครับขอพระเจ้าช่วยนะครับที่เราเองจะระมัดระวัง หมาป่า นะครับโดยการพึ่งพาพระเจ้า นะครับแต่ในขณะเดียวกันเราเองก็ต้องระมัดระวังที่จะไม่เป็นหมาป่าด้วยนะครับไม่เป็นงูพิษร้ายต่างๆนะครับฉะนั้นขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพร พี่น้องทุกท่านนะครับในเช้าวันนี้เชื่อว่าพระคำของพระองค์เองจะหนุนใจนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ในเช้าวันนี้ที่พระองค์เองได้เปิดเผยให้เรารู้ว่าเราเป็นเหมือนแกะท่ามกลาง สุนัขหมาป่าฉะนั้นทางเดียวที่เราจะทำได้ก็คือการที่เราเองพึ่งพลังพึ่งพระคุณของพระองค์ในการใช้ชีวิตและที่จะใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตและมีความสุภาพอ่อนโยนที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่เราปฏิบัติรับใช้พระองค์อธิษฐานและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ